เอาเข้ามาเลย
ถอดถอด ใช่ใช่ใช่
เอาเข้ามาเลย
ถอดถอดที่ละถอดถอด
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์
เนี่ยหายใหญ่เลย หายใหญ่เลย
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก นี่เป็นพระกายของพระเยซู
ภาวนาอยู่นะครับกลับไปที่เดิมนะครับนี่เป็นพระโลหิตพระเยซู
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิต
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซู
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิต
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซู
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิต
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตก
เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิต
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก
นี่เป็นพระโลหิตพระเยซูคริสต์
นี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหัก